สวัสดีครับเจอผมเป๊ะใช่ไหมผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปพิเศษนะครับที่ว่าผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม ซึ่งคันนี้เนี่ยจะเป็นรถถังอีกหนึ่งตัวเลือกนะผมที่ผมจะมาทำคลิปพิเศษนะครับผมก็คือว่าคลิปที่ผมจะมาเล่นเนี่ยจะมันจะเป็นลูก ลูกระเบิดนะผมเพราะว่าที่ว่าผมไปดูคลิปของฝรั่งมาแล้วผมก็คือเขาอ่ะใช้ใช้ลูกระเบิดนะผมคู่กับโดรนนะครับโดรนสเกลเนี่ยครับยิงในระยะสองกิโลนะผมสองกิโลขึ้นไป สอง สามกิโลอะไรประมาณนี้นะผม ผมเลยเห็นแล้วเฮ้ยมันก็น่าทำนี่หว่าแต่รถที่เขาใช้นะผมจะเป็นรถไอ้ บี เอ็ม พี สาม หรือ บี เอ็ม ดี สี่ นะผมที่ว่าเขาใช้กันในคลิปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเห็นกันก็จะเป็นตัว บี เอ็ม สาม ครับผม บี เอ็ม สาม ที่จะเล่นง่ายครับ สามกับสี่เนี่ยเล่นเหมือนกันเลยนะครับมีมีสเกลโดนเหมือนกัน แล้วมันเล่นง่ายผมตัวที่ว่ามันโหลดลูกเร็วเร็วกว่าทุกคันนะผมใน choice นะครับ เขาก็เลยนิยมมาคันนี้มาเล่นกันนะผมในการยิงระยะที่มากกว่าสองกิโลนะครับผมแล้วก็จะมีอีกประเทศหนึ่งนะผมเป็นของอเมริกานะผมชื่อรถถังเป็น เอ็ม ห้าห้าหนึ่ง นะผมซึ่งคันนี้ผมยังไม่ได้วิจัยนะผมถ้าแต่ถ้าได้ผมอาจจะอาจจะมาทำนะผม แต่ก็ต้องดูก่อนว่าผลตอบรับของคลิปที่จะลงไปวันนี้มันดีดีขนาดไหนนะผมถ้าผลตอบรับดีเนี่ยคลิปต่อไปก็จะออกมานะผมอาจจะเอาเป็นคันนี้ก็ได้แต่ผมไป ฟาร์มมาเลย นะครับผมแล้วก็มาทำให้ทุกคนดูกันคันนี้เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันโหลดลูกนานนะผมแต่ว่าแลกกับว่าลำกล้องของมันใหญ่มากนะผมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรเนี่ยก็คือ แค่ตกข้างๆผมพวกไอ้รถถังเบาเนี่ยก็ตายเหมือนกันนะครับโอเคแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาหาตัวเลือกใหม่ๆนะผมซึ่งหนึ่งในตัวเลือกของผมก็คือ คันนี้ครับผม ไอ เค วี เก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะผมมีความเป็นไปได้นะผมที่ว่ามันจะยิง ในระยะมากกว่าสองกิโลเมตรนะผมได้นะครับโดยลูกที่ผมจะเอามาเนี่ยก็จะมีสองลูกนะผมจะเป็นลูก เอส อี นะผม ตอนนี้มันเจาะมันเจาะเกาะสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะผมความเร็วของมันเนี่ยจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบซึ่งเหมาะมากนะผมที่จะเอามาทำคลิปการยิงมากกว่าสองกิโลแบบนี้นะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่ง จะเป็นลูก Squad Head นะผมเจาะสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะผมความเร็วของลูกมันเนี่ยมันจะเร็วกว่าลูกระเบิดนิดหน่อยนะผมประมาณร้อยเมตรแต่ก็เอามาชดเชยกันได้นะผมแถมลูกเนี้ยจะไปเจาะพวกรถถัง รถถัง medium ได้อยู่นะผมแต่ว่าถ้าเป็นพวก heavy เนี่ยก็คือเจาะไม่เข้านะผมมันคาดหวังไม่ได้นะครับสมมติว่าจะเป็นไงนะผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าเจอละ ดู นิดเดียวเอง ดูนี้แหละผมว่าโดนไป ไป รอดูผลลัพธ์ได้เลย มับก็ให้หนึ่งดอกท้วน แตก เป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ผมที่ตายไป มาร์กแล้วกูยิง เป็นไง ไกลโลด นั่นก็สามพันสอง สามพันนะ จึ๊ก ไป เป็นไง ใกล้เคียงใกล้เคียง จึ๊กเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วก็ไปเลย โดนแน่ โดนโดนโดนอีกลูกนึง ไป เรียบร้อยแตก <laughs> เพื่อนรำคาญเดี๋ยวต้องผมว่าต้องเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนเป็นมาร์กเหลืองก่อนนะตอนนี้ ยอมรำคาญไปก่อนละกันพวกเองทั้งหลาย เฮ้ยไม่มีใครเกิดบ้านเลยว่ะ เฮ้ยนี่ไง เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าเหรอมันจะไกลไปเปล่าอ่ะ เอาไปสามโลก่อนเอาไปสักสี่โลก่อนแล้วกันนะ เอาสามจุดห้าก่อนสามหกสามหกก็ได้สามหกก็ได้ลองเช็คก่อนไปตกตรงไหนของแมป ไป เช็คน่าจะแถวๆนี้แหละ อาจจะตรงนี้ เอ้ยโดน <laughs> นัดแรกโดนเลย จากนั้นขั้นต่อไปก็ต้อง นัดแรกโดนเฉยบังเอิญจัด ต่อไปก็จะประมาณตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะสามพันห้า เอ่อเอานี้แล้วกัน สามพันห้า ไป ไปเช็คกันมันตกตรงไหน เฮ้ยโดนโดนถือว่าได้อยู่ระยะนี้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวรอมันนิ่งๆ แต่ถ้าไปในคันนี้น่าจะสามพัน เดี๋ยวรอมันนิ่งๆจริงๆก่อน อ่ะสามพันครับ จัด ไป เช็คกันตกไหม โดนไหม โอเคสามพันหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง ชู้หยอดไป เช็ค โอเคได้ครับได้ลูกลูกนี้ได้เลย ทีนี้แค่ยิงให้ตรงเป้า ไป โดนแน่ โดนแน่ มับ <laughs> กลางกระบาล เสร็จไปอีกหนึ่งครับ อือหือลองเป็นคันนี้ดีกว่า คันนี้ยิงง่ายกว่า ไป ว่าไง โดนไหม อือหือ ต่ำไปต่ำจากเป้านิดนึง ประมาณนี้ เพราะลูกนี้โดนแน่ แตก อือหือ ไป ตอนโดนแล้วจริง โคตรเยอะอะ แต่มีโดนกันบ้างอะ เลยไปนู่นว่ะท่านก็ต้องเป็นคันนี้แหละที่ต้องโดนยิงอะ ไป เช็ค เรียบร้อย <laughs> ตายไปหนึ่ง เอางงดิ จู่ๆก็ตาย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สองพันสาม สองพันสอง ประมาณทีละห้าสิบ อ่าฮะ ไป เล็ง ขึ้นอีกนิดเดียว ไป ผมว่าลูกนี้มีแววเว้ย อื้อหือ นิดเดียว จริงๆ ไป มา วัดกัน โดน จังๆเลย แตกไปหนึ่งครับผม ไป เช็ค ไป ว่าไงลูกนี้ ข้ามหัวครับ ไป ข้ามหัวอีกเหมือนกัน ไป ติดเนิน ไป มับก็ให้กลางกระบาล <laughs> แตกเป็นหนึ่ง โอเค ถือว่าสวย นู่นเลย สองพันสาม ฝั่งนู้น อ่า มีหนึ่งคันครับผม ลองดู ไป เช็ค ตกตรงไหน ข้ามไปไกลเลย ต่ำลงมาหน่อย ไป สองพันหนึ่งครับผม โอเคถ้างั้นก็ต้องเป็น สองพันสอง สองพันสองครับ มันอยู่หลังบ้านพอดีอะ ไป แล้วก็รอลุ้นกันว่าไอ้ลูกเนี้ยมันติดหลังคาบ้านไหม โดนจังๆเลย ไปลูกนึง มันยิงไม่เข้าไง มันเป็นรถถังไอ้นี่มินไอ้เมนครับผม หาเป้าหมายมันเป็นรถถังเบาดีกว่า รถนี่ขี่กลับไปที่เดิมละ ระยะนี้มันเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้ายี่สิบสองพัน อ่าฮะ มาร์ค ยิง เช็ค โอ้โห ต่ำโคตร ไป เช็ค อ้าว เพื่อนแม่งยิงตายหาไปแล้ว เอ้ย ยังไม่ตาย ติดครับผม สูงขึ้นอีก ไป สองพันสาม รู้มีแววข้าม ใช่เลย ข้าม ต่ำมานิดเดียว ไป เช็ค อืม นิดเดียวครับผม ขึ้น ไป เล็ง ผมว่ามีแววโดนลูกนี้ นิดเดียวจริงๆอันนี้ ขึ้นอีกหน่อย ไป เช็ค โอ้โห อยู่นิ่งนะ อยู่นิ่งนะ ไป โดนแน่ ถ้าแกไม่ขยับ มับเข้าให้หนึ่งดอก ไป อีกลูกหนึ่ง ถอยยาวครับผม เดี๋ยวรอดูมันจะไปไหน อยู่นิ่งยาง อยู่นิ่งยาง หยุดแล้ว ไป เช็ค อืมเฉียดหัวนิดเดียว ไป ว่าไงลูกนี้ โดนหนึ่งดอกท้วน โอเคเดี๋ยวมาดูธงกัน ตรงธงเรานี่น่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะ วนกลับก่อนครับผม โอเค ธงเรามีรถ อ่า อันนี้ อันนี้พอยิงได้อยู่ เอ้ยเชี่ยทางตรงนี้มี ตรงนี้มี อันนี้มันรถอะไรอ่ะ หนึ่งสอง สี่สองแปดพันกว่า ยิงทิ้งไป เขาจะยิงฮอ โอ้บินนิ่งด้วย ไปเลยอย่างเงี้ย ตก มับก็ให้ <laughs> แถมละกัน ช็อตนี้ จอดนิ่งเหรอ